บรรยากาศยามเช้ากันครับ เช้ามืดเลย สวัสดีครับเพื่อน FC นานานักตกปลาทุกท่านครับ เช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ 6:30 ครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้ ตั้งใจจะมาทำคลิปครับ ก็มีเวลาอยู่ถึงประมาณบ่าย 2 โมงครับ วันนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับสำหรับ อ่างแม่ไฮครับ วันนี้ อากาศค่อนข้างเย็นครับ ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับยังไงตามลุ้นกันดูครับ ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเห็นทุ่นแล้วครับ ทุ่นมีอาการตอกครับ ปลาก็น่าจะเริ่มเข้า แต่น่าจะเป็นปลาเล็ก เอาไปติดต่อหรือเปล่าเนาะ ตอกลงไป อากาศเย็นมากเลยครับวันนี้ นั่น เจ้ามันมืดเนาะ <laughs> ฮะ ไป ได้ไปเหมือนแล้วเนี่ย 2-3 ติดมาแล้ว เดี๋ยวนี้มันแห้งแล้ว แต่ไม่ค่อยกินเนาะ แต่วันนั้นบ่ติดบ่ค่อยติดตัวใด แต่หลังๆหูเป็นได้ลากไม้ขอนมันนี่ขึ้นน่ะ มันนั่งได้วันเดียวอะ นี่กำตันมันสักเตียนี่ ตามดีอะ อีก15 นาที8 โมง อากาศเย็นมากเลยครับวันนี้แสงแดดเริ่มออกแล้วเริ่มอุ่นแล้วครับตอนนี้ ยังไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาลุ้นปลากันเลยครับ มาตามลุ้นกันครับ สายๆช่วงนี้ ช่วงนี้ก็8:15 นาที อากาศเริ่มดีขึ้น มาลุ้นกันต่อครับ ตอกเบาๆยกครับ ปลาเล็กกวนเยอะเลย มันกินจะได้ของมันเนี่ย ข้อเดียวก็ได้ ติดเกตนี่นิ้ววะเหีย อีดเข่าเนาะ เกตนิ้ว ปากเกตทีก็ว่าเด้ ขอกำมั้ง โอ้ยหลุด มาจัดเจ้าอุปสรรคอย่างกำหู อุปสรรคเหลือเกิน ตั้งหลักใหม่ครับ9 โมง วันนี้มาเช้าแต่อุปสรรคเยอะ ใสสวยครับตัวนี้
เงียบไปเนาะ
ช่วงเที่ยงถึงบ่ายมันกำกะ ช่วงนี้มันพักอยู่หู พลาดหลายกำเจ้าอะ เดี๋ยวสัก2 โมงไปเจ้าบ้านแล้วเนี่ย อีกหนึ่งแต้มนั่นนะ สวยครับไซส์สวย